ว่าที่แม่ทัพภาคที่สองปลุกใจทหารไทยสร้างขวัญสุดฮึกเหิมพร้อมฟาดเขมรหากไม่ยอมหยุดงานนี้เดือดจนหยดสุดท้ายค่ะ นับถอยหลังและเริ่มต้นภารกิจครั้งใหม่ของกองทัพภาคที่สองที่จะเป็นวันส่งท้ายการทำงานของบิ๊กกุ้งและต้อนรับรองเติ่งหรืออนาคตอันใกล้นี้เขาจะขึ้นมาเป็นบิ๊กเติ่งแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่คุมเกมปราบเขมรอย่างเต็มรูปแบบค่ะ โดย ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะคะรองเติ่งพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์รองแม่ทัพภาคที่สองในฐานะว่าที่แม่ทัพภาคที่สองต่อจากพลโทบุญสินภาคกลางหรือว่าบิ๊กกุ้งนำข้าราชการทหารเชิญธงชาติและร่วมร้องเพลงชาติไทยณ หน้ากองบัญชาการกองทัพภาคที่สองค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาเพื่อเป็นการสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทยงานนี้ยิ่งถือว่าปลุกใจพลังคนรักชาติและสร้างขวัญกำลังใจกับทหารไทยทุกนายที่กำลังต้องปฏิบัติภารกิจอยู่ชายแดนรับมือเขมรป่วนยิงยั่วยุค่ะ และทันทีที่รัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูลแถลงนโยบายเสร็จสิ้นก็ถือว่ามีอำนาจเต็มในการบริหารงานช่วงเปลี่ยนภาพแม่ทัพทุกเหล่าก็จะเข้มแข็งเป็นปึกแผ่นมากขึ้นหากเกิดเหตุยั่วยุในช่วงนี้บิ๊กกุ้งแม่ทัพคนเก่าก็ได้เปิดใจแล้วว่ามั่นใจที่จะฝากบิ๊กเติ่งสานต่อได้ทันทีและเป็นแม่ทัพที่เด็ดขาดไม่แพ้กันก่อนหน้านี้ค่ะก็มีประเด็นที่ว่าไม่อยากให้ประเทศไทยมีการเปลี่ยนม้ากลางศึกมีกระแสเรียกร้องให้ต่ออายุราชการบิ๊กกุ้งแต่ก็ได้พลตรีวีรยุทธ์รักศรีขึ้นมานั่งตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองคนใหม่แทนแล้ววีรกรรมที่ผ่านมาของท่านเป็นที่กล่าวขานในเพื่อนทหารรุ่นเดียวกันด้วยสำหรับรองเติ่งพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์นะคะรองแม่ทัพภาคที่สองได้รับไม้ต่อจากแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินภาคกลางซึ่งกำลังจะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้เป็นขุนศึกขึ้นมาคุมทัพภาคที่สองคนใหม่ในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ การเข้ารับตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองของพลตรีวีรยุทธ์ไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนม้ากลางศึกแม้จะมีอาวุโสอันดับหนึ่งแต่เส้นทางการเติบโตของท่านนอกจากจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบ.ทบ.แล้วฝีมือการทำงานก็เฉียบคมจนเป็นที่ยอมรับของอดีตนายทหารรุ่นพี่หลายๆคน ถ้าเขมรกล้ายิงต่อเปิดฉากรบเต็มระบบบิ๊กเติ่งขาโหดก็สั่งลุยไม่ให้เสียชื่อแน่นอนหรือจะเป็นการวัดใจไปเลยว่าเขมรจะกล้าจริงแน่จริงหรือไม่ท่ามกลางคำแนะนำของอาจารย์ทรงฤทธิ์ว่าให้นายกอนุทินนัดคุยตัวต่อตัวฮุนมาเน็ตทันทีเตรียมไปพนมเปญเลยรับรองจะยิ่งกว่าตบหน้าเขมรสู่สายตาทั่วโลกแต่เป็นการประกาศชัดเลยว่าไทยเลือกสันติภาพแต่เขมรเองหรือไม่ที่ไม่ยอมจบรับรองว่าอีกไม่กี่อึดใจในเร็ววันนี้จะมีข้อสรุปและทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นรอติดตามกันได้เลยค่ะ